สวัสดีครับพบกับจารย์โอ๊ตโค้ชน้ำเย็น Special นะครับ สำหรับวันนี้ก็มานะครับ พบกับนะครับการเปิด ซองการ์ดนะครับ ขนมชื่อดังนะครับ นะโอเดงย่านะครับนะ หลังจากที่เราเสาะหากันมานานนะครับก็ได้มานะครับทั้งหมด นี่เลยนะครับเจ็ดห่อนะครับ แต่ที่ มีอยู่ตอนนี้ก็นะฮะก็มีทั้งหมดห้าห่อ นะครับ แล้วก็มีการ์ดหลากหลายนะครับกินไปแล้วสองห่อนะครับ แต่ก็แกะการ์ดไว้นะครับรูปแบบจะเป็นแบบนี้นะครับ นะก็มีหลายรูปแบบนะครับการ์ดก็จะติดมากับ ตัวของซองขนมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างครับผม อ่ะนะครับก็มาดูนะครับที่ ซองขนมนะครับซองนี้นะครับก็แกะออกมาก่อนนะ นะครับเดี๋ยวเราแกะมาก่อน นะครับ แกะมาทุกห่อเลยนะครับแล้วก็ขนมก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ก่อน นะครับ แกะมาทุกห่อก่อนนะฮะ จริงๆแล้วนะครับก็ นะครับซองนะครับ ของการ์ดแต่ละซองนะครับก็จะมี ตัวละครนะครับของ Dragonball นะทั้งหมดแปดตัวนะครับ แต่วันนี้เรามาเห็นกันก็ มีไม่ครบหรอกนะฮะ นะครับเราได้มาทั้งหมดเจ็ดห่อนะฮะ นะครับจากการเดินทางนะครับ เสาะแสวงหามานะครับ ก็นี่ยำฉานะครับยำฉา นะครับอันนี้เป็นโงกุล นะครับเดี๋ยวดึง พลาสติกออกก่อนนะครับโงกุลนะครับอันนี้ก็เป็นโงกุลเหมือนกัน นะครับโงกุล นะครับเดี๋ยวเรียงไว้ก่อนนะครับ นี้เป็นพิโกโลนะครับ พิโกโล อันนี้เป็นคูริลินนะครับคูริลิน นะครับจริงๆก็จะมี ท่านผู้เฒ่าสูงสุดนะแล้วก็อีกหลายตัวนะครับนะครบแปดนะเดี๋ยวเรียงให้ดี นะครับ เราก็ได้มาห้านะนะครับเป็นโงกุลซะ สามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันทีละห่อเลย นะครับ เราได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ตัว นะครับเดี๋ยวมาแกะกันที่ คูริลินก่อนเลยดีกว่า นะครับคูริลินก่อนเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ได้ตัวอะไรนะครับ นะครับ นะครับด้านหลังของการ์ดนะครับก็ นะครับนี่คุณลิลินนะ นะครับคุณลิลิน นะครับคุณลิลินเป็น โอ้เป็น ทีมงานของโงกุลนะครับปะทะกับหน่วยรบกินิวนะครับ ตัวแรกไปนะครับ ตัวที่สองเป็น คุณลิลินนะครับนะใช้พลังกงจักรสังหาร นะครับนะ อ่าเดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ เลี้ยงไว้นะ นะครับนี่ซองคุณลินก่อนนะ อ่าต่อมาเป็นซองหยำฉานะครับ ฉา นะครับตัดดูเลยนะครับชัวร์ๆนะไม่มี ตัดต่อนะครับ เอาละนะครับซองหยำฉานะครับ จะได้อะไรนะครับ อ่า เปิดมาเป็นการ์ดแนวตั้งนะครับเป็นคุณลิลินครับผม เป็นคุณลิลิน ส่วนตัวนี้เป็นโอ้เป็นลิงยักษ์นะครับ เป็นลิงยักษ์เบจิต้านะฮะ นะครับเป็นเบจิต้าลิงยักษ์นะครับอ่าสี่ใบแล้วนะครับ อ่าสี่ใบแล้วเหลือมาเรียงอีกที นะครับอ่ามาเป็นพิกโกโลบ้างนะครับพิกโกโล ครับ โอ้โหตัดดีเกินนะครับไม่หลุดเลย สองพิกโกโล โอ้เปิดมาก็เจอท่านผู้เฒ่าเต่าเลยนะครับ ท่านผู้เฒ่าเต่าไม่พอแล้วก็ เป็นโงกุลนะครับเป็นโงกุลโกคูนะครับ นะครับอ่าหกใบแล้วนะครับ พิกโกโล สองที่สองนะครับ ฮึบ เปิดมาโอ้โหนี่ซ้ำแล้วนะครับเป็น บูเทาเต่านะครับแล้วก็โงกุลนะครับตอนเด็กนะครับโงกุลตอนเด็ก นะครับก็ซ้ำมาตัวหนึ่งแล้วนะ ซ้ำมาแผ่นหนึ่งนะครับ เอาละคราวนี้มาดูที่ สองโงกุลกันบ้างนะครับ สองโงกุลจะเป็นใครนะฮะ เปิดมานะครับ เขียนว่าโกคูแล้วล่ะนะครับเป็นโกคูนะครับเป็นโกคู นะครับโงกุลแล้วก็ พลิกด้านนี้ นะครับแล้วก็เป็นโอ้โหเทนจินฮังครับแม่ นี่ ซ้ำไปแค่ใบเดียวนะครับเนี่ย เอาละครับซองที่สองนะครับโงกุล นะเป็นซองที่หกของทั้งหมดแล้วนะฮะ นะครับ อ่า ขับรถไปนะครับไปเลือกตั้งอบตนะครับนะพา แฟนไปเลือกตั้งอบตนะครับตอนกลับมาก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน นะครับหน้าเซเว่นนะครับ จับพลัดจับผลูไงไม่รู้นะเดินเข้าไปเซเว่นนะครับ ก็เจอนะครับ เจอมาเจ็ดห่อนะครับถามน้องคนขายนะครับ น้องคนขายบอกว่ามีคนมาซื้อไปแล้วห่อหนึ่งนะครับนะก็เลยได้มาเจ็ดห่อนะแต่ก็นะก็ รู้สึกเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราเอามาเจ็ดห่อเลยนะ เป็นเป็นเป็นโอ้เป็นฟรีเซอร์นะครับ นะครับฟรีเซอร์นะครับตัวนี้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ โอ้เป็นโงกุลนะครับมาเจ้าพิภพนะครับ นะครับ เอาละซองสุดท้ายนะครับ ยังไม่มีการ์ดพิส่งพิเศษอะไรเขาเลยนะ นะครับซองสุดท้าย ไม่รู้ไออันที่ซองเดียวนั้นออกไปเนี่ยอาจจะเป็นซองพิเศษก็ได้นะครับ เอาละนะครับเป็นยังไง โอ้ไม่มีอะไรแวบๆนะครับ เป็นโอโงกุลนะครับอันนี้ซ้ำนะฮะ อันนี้ซ้ำนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวสุดท้ายซองสุดท้ายแล้วเป็นโอ้โหเบจิต้านะครับการ์ด เงาแวบๆนะครับการ์ดเงาแวบๆนะ นะไม่รู้เขาเรียกการ์ดอะไรเหมือนกันนะฮะ นะครับ นะ เป็น วาย ดี การ์ดนะโอเดงย่า การ์ดนะครับสามสิบปี นะครับ เป็นการ์ดเงาเงาเบจิต้านะก็ชอบเบจิต้าพอดีนะฮะ ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ นะอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ นะตัวแรกก่อนเลยนะเบจิต้านะครับ นะ สองโงกุลนะครับเดี๋ยวเรียงให้ดูด้วยนะครับ สามก็เป็นโงกุลเหมือนกันนะครับ สี่ ฟรีเซอร์นะครับฟรีเซอร์ นะครับ อ่านี่ โงกุลนะครับสามเนาะไปเรียงด้วยกัน นะครับ โอ้เจ๋งมากเลยครับเทนจินฮัง นะครับผมว่า น่าจะ หาไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ท่านผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าเต่านะครับ โงกุลนะครับตอนเด็ก นะครับพลังหนึ่งหมื่นเนี่ย นะครับ โงกุลนะครับ นั่งท่าสู้นะครับอันนี้ไม่ซ้ำนะ นะครับ อ่านี่ท่านผู้เฒ่าเต่านะครับซ้ำนะครับ เบจิต้าลิงยักษ์นะครับ นะฮะลิงยักษ์เบจิต้านะครับ คุณลินคุณลินได้มาสองใบนะครับ ได้คุริลินชุด เต่ามาใบหนึ่งนะครับ ชุดฝึกเต่าแล้วก็ได้คุริลินในชุด ของชาวไซย่านะครับของดาวชาวต่างดาวนะครับ อ่าหนึ่งใบนะครับ อ่าแล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ เป็นการปะทะกันระหว่างทีมงานของโงกุลนะครับ โงกุลเบจิต้าคุริลินนะครับและโกฮังนะครับพบกับ หน่วยรบกินิวนะครับ นะครับ อ่ะนะครับทั้งหมดนะครับก็ได้มาทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ใบนะครับ แต่เป็นสิบสี่ใบที่ ซ้ำกันอยู่สองใบเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าสนุกสนุกนะครับ อ่ะนะครับสำหรับใครนะครับที่ มีโอกาสนะครับ ได้เจอขนมแบบนี้เนาะ นะครับก็สามารถ ซื้อหามาร่วมสนุกร่วมดู นะครับรำลึกถึงความหลังเก่าๆเมื่อก่อนเนี่ย การ์ดพวกนี้มันก็จะห่อซองพลาสติกนะครับใสๆแล้วก็ยัดไว้ในขนมเลยนะ นะครับออกมาก็จะเปื้อนๆเนี่ยเราต้องเช็ดๆนะครับบางทีเด็กๆก็เอาลิ้นเลียนะครับแล้วก็มาแกะกันนะครับก็ไม่ได้ คาดหวังว่าให้ครบให้เลยนะตอนเด็กๆนะมีตังค์ซื้อ กินได้ภาพการ์ดสวยๆมาก็ก็มีความสุขแล้วนะครับก็เป็นความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ที่กลับมาทำ นะครับก็อาจจะหายากหน่อยนะครับเพราะเด็กหนวดเด็กอะไรอย่างพวกผมเนี่ยก็ซื้อทีซื้อเยอะไงนะครับ แต่ถ้าซื้อทีละห่อเหมือนตอนเด็กๆก็ก็น่าจะทั่วถึงกันนะครับก็ก็ฝากไว้นะครับทุกคนนะครับซื้อแล้วก็แบ่งปันกันนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับจารย์โอ๊ตโค้ชน้ำเย็นนะครับเปิดการ์ดโอเดงย่านะครับ ก็ได้มีการ์ดกับเขาสักทีนะครับเป็นชุดนี้ก็คงจะเก็บไว้นะครับนะส่วนอันไหนซ้ำก็อาจจะแยกแจกจ่ายให้ให้เพื่อนๆไปนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมจบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ